แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำเกี่ยวกับรถไฟตู้นอนสุดล้ำขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย SRT รุ่นใหม่ปี 2025 ที่มาพร้อมห้องอาบน้ำส่วนตัวโดยใช้ภาษาไทยตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ในปี 2025 นี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งประเทศ กับตู้นอนรุ่นใหม่สุดล้ำพร้อมห้องอาบน้ำในตัว ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย โดยเป้าหมายคือการยกระดับประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล สร้างความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัวในระดับพรีเมียมให้กับผู้โดยสารทุกคน รถไฟตู้นอนรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบอย่างประณีตโดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถไฟระดับหรูของต่างประเทศ ทั้งในญี่ปุ่นและยุโรปแต่ถูกปรับให้เหมาะกับบริบทของประเทศไทย ทั้งในแง่ของภูมิอากาศวัฒนธรรมและความต้องการของผู้โดยสาร โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางระยะไกลระหว่างภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคใต้ หนึ่งในจุดเด่นที่โดดเด่นที่สุดของตู้นอนรุ่นใหม่นี้คือ ห้องอาบน้ำในตัว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรถไฟไทย ตู้โดยสารระดับพรีเมียมนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 2 คนต่อห้องภายในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ปรับระดับไฟฟ้าได้โต๊ะทำงานขนาดเล็กหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถชมวิวธรรมชาติระหว่างทาง และแน่นอน ห้องอาบน้ำส่วนตัวที่มาพร้อมฝักบัวแรงดันสูง เครื่องทำน้ำอุ่นและระบบระบายอากาศอัตโนมัติ ห้องอาบน้ำที่ติดตั้งในตู้นอนนี้ไม่ใช่แค่เพียงการนำฝักบัวมาติดไว้ธรรมดา แต่ผ่านการออกแบบโดยวิศวกรและนักออกแบบภายในที่เชี่ยวชาญด้านระบบขนส่ง เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย สะดวกและประหยัดพื้นที่ที่สุดทั้งยังใช้วัสดุกันน้ำคุณภาพสูง ป้องกันการรั่วซึมและเชื้อราสะสม ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการให้ความสำคัญไม่แพ้กัน ห้องโดยสารแต่ละห้องจะมีระบบล็อกอัตโนมัติจากภายใน มีกล้องวงจรปิดบริเวณทางเดินระบบแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำขบวนที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี ในเรื่องของดีไซน์และการตกแต่งภายในนั้น ใช้โทนสีอบอุ่นเช่นสีครีมสีไม้และแสงไฟสีนวลเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย เหมาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ตลอดการเดินทาง ทุกจุดของห้องโดยสารถูกออกแบบโดยคำนึงถึงทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง มีที่เก็บสัมภาระใต้เตียงพอร์ต USB และปลั๊กไฟหอลายจุดพร้อมทั้งมีจอแสดงข้อมูลเส้นทางที่สามารถปรับได้หลายภาษา รวมถึงภาษาอังกฤษและจีน ขบวนรถไฟใหม่นี้ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้ระบบขับเคลื่อนที่ประหยัดพลังงาน และมีระบบลดเสียงรบกวนระหว่างวิ่ง ช่วยให้ผู้โดยสารหลับสบายตลอดคืน แม้จะอยู่บนรถไฟที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง การรถไฟได้เริ่มให้บริการตู้นอนรุ่นใหม่นี้ในเส้นทางยอดนิยม ได้แก่เส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ กรุงเทพมหานครอุบลราชธานี และกรุงเทพมหานครหาดใหญ่โดยเน้นกลุ่มผู้โดยสารที่ต้องการประสบการณ์พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือแม้แต่ชาวไทยที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินทาง หลายเสียงจากผู้โดยสารที่ได้ทดลองใช้งานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือมาตรฐานใหม่ของรถไฟไทยที่เทียบชั้นได้กับรถไฟในยุโรปหรือญี่ปุ่น ความสะดวกสบาย ความเป็นส่วนตัว และความสะอาดของห้องอาบน้ำคือจุดเด่นที่ประทับใจที่สุด หลายคนถึงกับบอกว่า นอนสบายกว่าที่โรงแรมบางแห่งซะอีก ราคาค่าบริการสำหรับห้องตู้นอนพร้อมห้องอาบน้ำนี้อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,200 บาทต่อเที่ยวขึ้นอยู่กับระยะทางและช่วงเวลาเดินทาง ซึ่งแม้จะสูงกว่าตู้นอนธรรมดาแต่ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและคุณภาพของการเดินทาง นอกจากนี้การรถไฟยังมีแผนจะเพิ่มขบวนรถตู้นอนลักษณะนี้ในเส้นทางใหม่ๆทั้งฝั่งตะวันตกอย่างกาญจนบุรีและภาคตะวันออกสู่จังหวัดระยอง เพื่อรองรับการท่องเที่ยวภายในประเทศที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสำหรับใครที่กังวลเรื่องการจอง การรถไฟได้พัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ที่ให้ผู้โดยสารสามารถเลือกห้อง เลือกเตียงและจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างสะดวก พร้อมแสดงภาพตัวอย่างภายในห้องเพื่อให้ตัดสินใจก่อนการจองได้ง่ายยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าการมาของตู้นอนรุ่นใหม่นี้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่เป็นการปฏิวัติวงการรถไฟของประเทศไทยอย่างแท้จริง จากระบบขนส่งพื้นฐานกลายเป็นประสบการณ์การเดินทางระดับลักชัวรี่ที่ทุกคนจับต้องได้ ในอนาคตการรถไฟยังมีแผนที่จะพัฒนาเวอร์ชันที่รองรับครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อน 3-4 คนพร้อมห้องอาบน้ำขนาดใหญ่ขึ้น และฟีเจอร์เสริมอย่างระบบความบันเทิงส่วนตัว AI ผู้ช่วยภายในห้อง และระบบควบคุมอุณหภูมิด้วยสมาร์ทโฟน ทั้งหมดนี้คือก้าวใหม่ของรถไฟไทย ที่สะท้อนถึงความตั้งใจขององค์การรถไฟ ในการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางที่ทันสมัย สะดวกสบายและใส่ใจผู้โดยสารในทุกรายละเอียด แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนการเดินทางธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์แสนพิเศษกับรถไฟตู้นอนสุดล้ำแห่งปี 2025 นี้ ขีดขีดขีด หากต้องการใส่เสียงพากย์หรือปรับให้เหมาะกับสไตล์เฉพาะของช่องคุณ แจ้งมาได้เลยครับ